สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดยธนพันธ์บุญยรัตน์กลิน คณะเทคโนโลยีคกรรมศาสตร์ รายการเลียบพระนครวันนี้เรา อยากจะนำเสนอเรื่องราวที่กำลังอยู่ในกระแสของสังคม กระแสของข่าวสารเรื่องของการ ได้รับ คืน The Golden Boy นะคะหรือ เทวรูป หรือพระรูปของพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 ตามความเชื่อของนักประวัติศาสตร์ ที่เราได้รับคืนจากสหรัฐอเมริกา Golden Boy เป็นสิ่งที่กำลังฮือฮากันมากในวงการของนักโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์ ถ้าท่านบางท่านไม่ทราบ ข้อมูลข่าวสารหรือเรื่องราวเหล่านี้เนี่ย ก็อยากจะเท้าความสักนิดหนึ่งว่า สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2566 The Met นะคะย่อมาจาก MET Met The Met The Metropolitan Museum of Art ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้แจ้งว่าจะคืนโบราณวัตถุ ซึ่งเป็นประติมากรรมสำริด2ชิ้นให้แก่ประเทศไทย ซึ่งหนึ่งใน2ชิ้นนั้นคือประติมากรรมรูปบุรุษกะไหล่ทอง หรือที่สื่อ เรียกประติมากรรมชิ้นนี้ว่า The Golden Boy นี่คือข่าวที่มาที่ไปหรือเรื่องราวของ The Golden Boy นะคะที่กำลังเป็นที่ฮือฮาหรือเป็นที่ กล่าวขวัญถึงกันอย่างมากในวงการนักวิชาการและนักประวัติศาสตร์ นักประวัติศาสตร์ศิลปะชาวอเมริกันนะคะ มิสเตอร์เอ็ม เลอร์เนอร์ อดีตภัณฑรักษ์ประจำ The Met ได้เสนอว่า The Golden ได้เคยเสนอนะคะเคยเสนอไว้นานแล้วว่า The Golden Boy นั้นเป็นรูปสนองพระองค์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 หรือเป็นคำว่า รูปสนองพระองค์ก็หมายถึงว่าเป็นประติมากรรม รูปเสมือนของพระราชาที่ สิ้นพระชนม์ไปแล้ว ทำนองเดียวกับที่ ทำนองเดียวกันกับที่ พระบรม บุพมหากษัตริย์ในปัจจุบัน เขาก็จะสร้างเหมือนอียิปต์อย่างเงี้ยนะคะจะสร้าง พีระมิดให้กับกษัตริย์ที่ล่วงลับไปแล้ว ทั้งนี้เนี่ยเพราะว่าประติมากรรมชิ้นนี้เนี่ยไม่ได้แสดงสัญลักษณ์อะไรที่จะบ่งบอกหรือสามารถจะบ่งบอกได้ว่าเป็นเทวะ องค์ใดของศาสนาใด หรือมีที่ ไม่ได้ระบุไม่สามารถระบุได้ว่าเป็น เทวะองค์ใดและก็ศาสนาใดใน เขตชมพูทวีปด้วย อีกทั้งเนี่ยยังเป็น ถ้าเป็นรูปสามัญชนก็จะ มีประติมากรรมสำริดรูปเหมือนได้ยังไง ดังนั้นเนี่ย มันต้องไม่ใช่สามัญชนแน่ๆนะคะอันนี้เป็นการสันนิษฐานของนักประวัติศาสตร์ ทั้งนี้เพราะว่าประติมากรรมชิ้นนี้เนี่ยถ้าพิจารณาจากประติมากรรมองค์นี้เนี่ยมีเครื่องประดับ สงดงามย่อมจะต้องไม่ใช่บุคคลธรรมดาทั่วไป ประกอบกับรูปแบบของประติมากรรมเนี่ยจัดอยู่ในศิลปะเขมรแบบปาบวน ศิลปะเขมรแบบบาปวนเนี่ยเป็นแนวคิดที่ ซึ่งแนวคิดนี้เนี่ย เป็นคิดกันว่าประติมากรรมชิ้นนี้เนี่ยน่า จะเป็นพระรูปสนองพระองค์หรือรูปเหมือนนะคะ ของกษัตริย์ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยของพระเจ้าชัยวรมันที่6อันนี้ก็เป็นการเคยนำเสนอของ มิสเตอร์เอ็มเลอร์เนอร์นะคะภัณฑารักษ์แล้วก็ อดีตนักประวัติศาสตร์นะคะชาวอเมริกันของ The Met The Met ก็คือ The Metropolitan Museum of Art ของสหรัฐอเมริกา หากแต่ว่าข้อมูลการค้นพบตำแหน่ง ที่พบนะคะที่แจ้งไว้ในการบันทึกเนี่ยเขาบอกตำแหน่งที่พบประติมากรรม The Golden Boy ชิ้นนี้เนี่ย บริบทของหลักฐานที่พบร่วมมีข้อจำกัดมากๆคือไม่มีหลักฐานอะไรระบุมากมายนัก ทราบแต่เพียงว่าพบที่บ้านยาง ตำบลบ้านยางอำเภอระหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ ดังนั้นเนี่ย มันจะทำให้เกิดข้อกังขาว่า ประติมากรรม Golden Boy จะเป็นรูปสนอง พระองค์ของพระราชาได้หรือไม่ อีกทั้งรูปแบบของศิลปกรรมของประติมากรรมชิ้นนี้จะสามารถตีความว่า เป็นพระรูปของพระเจ้าชัยโรมันที่6จริงหรือไม่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นประเด็นที่กำลังถกเถียงกันอยู่นะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็เป็นโชคดีที่ ยังมีประติมากรรมอีกชิ้นหนึ่ง ที่มีลักษณะคล้ายกับ The Golden Boy ก็คือประติมากรรมสำริดขนาดใหญ่ที่ขุดได้จากปราสาทสระกำแพงใหญ่ ด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นจะต้อง กลับมาทบทวนว่าประติมากรรมสำริด ชิ้นดังกล่าวเนี่ยหมายถึงใคร และมีความสัมพันธ์อะไรกับ Golden Boy หรือไม่ จากข้อมูลเบื้องต้นของประติมากรรมสำริด ที่ค้นพบที่ปราสาทสระกำแพงใหญ่นี้นะคะ คือเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2532 หน่วยศิลปากรที่ 6 นะคะซึ่งเป็นชื่อของหน่วยศิลปากร ในเวลานั้นในขณะนั้นนะคะ ขณะที่หน่วยศิลปากรที่ 6 กำลัง ขุดแต่งปราสาทสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ได้ขุดค้นพบประติมากรรมสำริดที่บริเวณโคปุระด้านทิศใต้ ฝังอยู่ใต้ดิน ใต้พื้นดินลงไปซึ่งเป็นพื้นดินทรายลึกลงไปจากพื้นดินประมาณ10เซนติเมตร ซึ่งเป็นระดับพื้นดินเดิม ฐานดินเดิมของปราสาท ประติมากรรมสำริดชิ้นนี้มีขนาดความสูงจากศีรษะ ถึงปลายเท้าถึงเท้าข้างล่างเนี่ย140เซนติเมตร ฐานสูงต่อลงไปอีก10เซนติเมตร มีความกว้างประมาณ35เซนติเมตร เดือยที่ใต้ฐานสูง 34.5 เซนติเมตร อันนี้เป็นข้อมูลจากกรมศิลปากรนะคะเมื่อปี 2531 ถึง 2535 รวมความสูงทั้งสิ้นเลยตั้งแต่ฐาน จากแกนฐานข้างล่างจนกระทั่งถึงศีรษะเนี่ยมีความสูงถึง 184.5 เซนติเมตรถือว่ามีความสูงมากเลยนะคะสูงเท่ากับคนตัวสูง คนหนึ่งเลยประติมากรรมชิ้นนี้ได้รับการอนุรักษ์โดยคณะทำงานของกรมศิลปากร อันหนึ่งบริเวณที่พระเศียรของประติมากรรมชิ้นนี้เนี่ย มีรูนะคะมีรูซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นรูสำหรับใส่เดือย ของศิราภรณ์ ชายผ้ารูปสมอเรือด้านหน้า ได้หักหายไป ปัจจุบันนี้ ประติมากรรมชิ้นนี้จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ท่านใดที่สนใจก็ไปติดตามชมของจริงได้ที่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายที่โคราชนะคะ การกำหนดอายุประติมากรรมสำริดที่ขุดค้นพบ ที่ปราสาทสระกำแพงใหญ่ชิ้นนี้เนี่ย เนื่องจากว่าประติมากรรมสำริดจากปราสาทสระกำแพงใหญ่มีการเจาะ ลูกในตาเนี่ยนะคะมีการเจาะ แล้วก็มีการเซาะคิ้วและหนวด ก็คือการเหมือนการแกะสลักลงไปที่หินนะคะให้เป็นเหมือนคิ้วแล้วก็เป็นหนวด จึงสันนิษฐานว่าเพื่อใส่อัญมณีหรือโลหะที่มีค่า ประดับลงไปบนประติมากรรมชิ้นนี้อีกเหมือนเป็นการตกแต่งนะคะตอนตกแต่งประติมากรรม ซึ่งก็จะแสดงให้เห็นว่า อิทธิพลของเทคนิค ประติมากรรมของศิลปะเขมรแบบบาปวนเนี่ย ซึ่งก็เหมือนกันกับประติมากรรมพระนารายณ์บรรทมศิลป์จากปราสาทแม่บุญตะวันตก ที่หล่อขึ้นในสมัยของพระเจ้า อุทัยทิตยวรมันที่สอง ปัจจุบันเนี่ยพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สองนั้น ปัจจุบันเนี่ย จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรุงพนมเปญนะคะ ก็มีการเทียบเคียงกันกับประติมากรรมชิ้นนี้ที่เป็น รูปนารายณ์บรรทมศิลป์ จากปราสาทแม่บุญตะวันตกเนี่ย มีการเทียบเคียงกันถึงอายุนะคะของ ประติมากรรมที่ปราสาทสระกำแพงใหญ่ อีกทั้งลักษณะของการนุ่งผ้านะคะหรือผ้านุ่ง ของประติมากรรมจากปราสาทสระกำแพงใหญ่ที่ ขอบ สมพศด้านหน้า นุ่งเว้าต่ำกว่าขอบด้านหลังเป็นอย่างมาก ซึ่งหมายถึงว่ามีการนุ่งผ้าเนี่ยจะล้างข้างหน้าให้มันต่ำลงไปนะคะ และข้างหลังเนี่ยสูงขึ้น ซึ่ง ลักษณะการนุ่งผ้าแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของการนุ่งผ้าแบบปาปวน รวมไปถึงกรองพระสอนะคะคือสร้อยพระสอเนี่ยกรองสอของประติมากรรมสำริดจากปราสาทสระกำแพงใหญ่ด้านหน้านั้นจะโค้งส่วนด้านหลังนั้นจะมีอุบะห้อยยาวไปด้านหลัง ซึ่งก็เหมือนกับกรองสอของพระนารายณ์บรรทมศิลป์จากปราสาทแม่บุญตะวันตก อันเป็นเอกลักษณ์ของการประดับเครื่องประติมากรรมแบบปาปวน ดังนั้นเนี่ยการกำหนดอายุประติมากรรมสำริดของปราสาทสระกำแพงใหญ่นั้น น่าจะอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันกับของนารายณ์บรรทมศิลป์ที่ปราสาทแม่บุญตะวันตกนั้นคืออยู่ในช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ 17ประติมากรรมทั้งสองชิ้นที่ผู้จัด เล่าให้ทุกท่านฟังนั้นเนี่ย นั้นเพื่อจะเท้าความนะคะถึงความเหมือน และก็ความใกล้เคียงของลักษณะ ของประติมากรรมแล้วก็การเทียบอายุนะเพื่อเป็นการเทียบอายุของประติมากรรม Golden Boy ประติมากรรมทั้งสองชิ้นเนี่ยเป็นประติมากรรมที่สืบทอดเทคนิคการหล่อสำริด ของลุ่มแม่น้ำมูล เนื่องจากว่าสำริดชิ้นนี้เนี่ยหล่อเป็นชิ้นเดียวกัน เนื่องจากถ้าเราสังเกตให้ดีเนี่ย จะปราศจากรอยต่อ นะรอยต่อนั่นหมายถึงว่าการหล่อนั้นจะต้องหล่อทีเดียวทั้งองค์เลยนะ เป็นองค์เดียวเลยเป็นชิ้นเดียวกัน ซึ่งก็เหมือนกับประติมากรรมของพระโพธิสัตว์จาก บ้านฝ้ายอำเภอ ลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์เช่นเดียวกันปัจจุบันประติมากรรมพระโพธิสัตว์ที่พบที่บ้านฝ้าย บุรีรัมย์นั้นจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเช่นเดียวกัน อีกทั้งเนี่ย ข้อสังเกตก็คืออีกอันหนึ่งนะคะที่ประติมากรรมสำริดจาก ปราสาทสระกำแพงใหญ่เนี่ยมีการเจาะลูกตาของประติมากรรมเพื่อจะใส่อัญมณี อันมีค่าลงไปในลูกในตา ชวนให้นึกถึง เศียรพระโพธิสัตว์สำริดจากบ้านตโนดซึ่งก็มีการเจาะพระเนตร เจาะลูกในตาเนี่ยนะคะลงไปเช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนี้จึง ทำให้คิดไป ได้หรือไม่นะคะสันนิษฐานได้หรือไม่ว่า ประติมากรรมจาก ปราสาทสระกำแพงใหญ่นั้นน่าจะสืบทอดวิธีการหล่อมาจากประติมากรรมสำริดรุ่นก่อนที่พบในเขต ต้นแม่น้ำรุ่มแม่น้ำมูลนั่นเองสำหรับการ แปลความทางปฏิมานวิทยาในขั้นต้นนั้นเนี่ย อาจจะเรียกว่าปฏิมานวิทยาก็คือนักประวัติศาสตร์ที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านประติมากรรมแล้วก็อายุอนุมาน แปลความทางด้านอายุลักษณะต่างๆเนี่ย ประติมากรรมสำริดจากปราสาทสระกำแพงใหญ่ไม่ใช่พระศิวะ แน่นอนนะคะด้วยเหตุดังต่อไปนี้นะคะประการที่1ประติมากรรมชิ้นนี้ไม่ปรากฏสัญลักษณ์ที่สำคัญของพระศิวะ คือพระเนตรที่3แล้วก็ชฎามงกุฎที่มีพระจันทร์เสี้ยวประดับ โดยเฉพาะประติมากรรมชิ้นนี้ ที่กึ่งกลางพระเศียรมีรู ซึ่งสันนิษฐานได้ว่าประติมากรรมชิ้นนี้เนี่ย ไม่ได้มีมวยผม เพราะว่าถ้าประติมากรรมชิ้นนี้มีมวยผมก็ควรที่จะหล่อเป็นชิ้นเดียวกันกับพระเศียร เพราะยังไม่ปรากฏ ตัวอย่างมวยผมของประติมากรรมที่หล่อแยกชิ้นเป็นคนละชิ้นกับพระเศียร หากแต่ว่ามีรูสำหรับประดับศิลาภรณ์ ความหมายที่ผู้จัด อ่านให้ฟังก็หมายถึงว่า ถ้าเป็นพระศิวะเป็นประติมากรรมที่แสดงถึงสถานะของพระศิวะนั้นพระศิวะนั้นพระองค์ท่านจะมีลักษณะเฉพาะที่บ่งบอกนะคะไม่ว่าตัวอย่างเช่น พระศอจะมี งูพันอยู่รอบพระศอคือรอบคอ แล้วก็พระเนตรตาที่3อยู่ที่กลางหน้าผาก พระศิวะจะมี3ตานะคะตาที่3นั้นจะอยู่ที่บริเวณกลางหน้าผาก แล้วก็มุ่นมวยผมคือลักษณะจะเป็นลักษณะการก้าวมวยผมขึ้นไป มีพระจันทร์เสี้ยวปักอยู่ที่บนมุ่นมวยผมด้านบน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่บ่งบอกถึงความเป็น เทพนะพระเทวะก็คือพระศิวะนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเมื่อเทียบเคียงลักษณะต่างๆทางประติมา วิทยาแล้วนะคะปฏิมานวิทยาเนี่ย ก็ไม่น่าจะใช่เป็นพระศิวะแน่นอน ประการที่2นะคะจารึก ข้อความในจารึกของวัดสระกำแพงใหญ่ ได้กล่าวถึงกมรเตงนะคะ โคตศรีวริทเรศวร เมืองอดุลสำริดก็คือความหมายอันนี้เป็นแปลมาจากภาษาเขมรนะคะกมรเตง ก็ หมายถึงบริเวณที่ตั้งของปราสาทสระกำแพงใหญ่คือเมืองสดุลอัม พินซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของปราสาทสระกำแพงใหญ่นั้นจะต้องตั้งอยู่กึ่งกลางแนวคูน้ำคันดินรูปวงกลม ส่วนกมรเตงนั้นก็คือนามรูปเคารพ ในห้อง คันธหะ ของปราสาทสระกำแพงใหญ่นั่นเอง ในการสร้างปราสาทแบบขอมนั้นจะมีปราสาทองค์ประธานนะคะองค์ประธานนั้นก็จะมีเทพเคารพสูงสุดอยู่ใน ปรางประธานนะปรางที่เป็นประธาน ซึ่งในกลางปรางประธานนั้นจะมีห้องที่เราเรียกว่าห้องคันธหะ คันธฤหะ เป็นห้องสำหรับ ประดิษฐานนะคะรูปเคารพสูงสุดภายในห้องนี้ ก็ ซึ่ง นักประวัติศาสตร์ก็เสนอว่าน่าจะเป็นนาม ของพระศิวะที่ปรากฏ อยู่ในสมัย ศิลปะเมืองพระนคร ซึ่งก็จะมีชื่อปรากฏอยู่ในอาณาจักรจามปา แล้วก็อยู่ที่เมืองกาวานที่รัฐคุชราช ในอินเดียอีกด้วย แม้ว่ารูปเคารพที่มีนามวริทเรศวร ในที่นี้ จะเป็นศิวรึงหรือประติมากรรม ไม่ปรากฏหลักฐานแต่พิจารณาจากคำว่าวริทเรศวรซึ่งแปลว่า อีสวน ผู้เฒ่า หากแต่ประติมากรรมสำริดชิ้นนี้ไม่แสดงออกถึงความเป็นผู้เฒ่าเลยแม้แต่น้อย มันก็เลยเป็นความขัดแย้งกันในเชิงบันทึกประวัติศาสตร์นะคะ อันนั้นก็ทำให้นัก ประติมานวิทยาหรือนักประวัติศาสตร์นั้น สันนิษฐานว่า รูปประติมากรรมที่พบที่ ปราสาทสระกำแพงใหญ่นั้นไม่ใช่พระศิวะ เพราะว่ามันไม่มีหลักฐานยืนยัน ประการที่3ประติมากรรมสำริดชิ้นนี้ไม่ใช่รูปเคารพประธานของปราสาทสระกำแพงใหญ่ เพราะว่ารูปเคารพอย่างที่ผู้จัดอธิบายให้ฟังเมื่อสักครู่นะคะว่า รูปประธาน จะต้องอยู่ในปรางประธาน อยู่ในห้อง คันธฤหะ เพราะว่า แล้วก็แสดงสถานะอันสูงสุดว่าเป็น เทวะ องค์ใด แต่รูป ประติมากรรมที่พบในสระกำแพงใหญ่ องค์นี้เนี่ย ไม่ได้พบในศูนย์กลางหรือแกนกลางของปราสาทองค์ประธานแล้ว พบข้างนอกนะคะพบข้างนอกแล้วก็ไม่แสดงสถานะของการเป็นเทวะองค์ใด ก็ ทำให้ สันนิษฐานได้ว่าไม่ใช่รูปเคารพพระศิวะ แน่นอนนะคะว่าประติมากรรมสำริดชิ้นนี้ไม่ใช่รูป เคารพประธานที่เป็นองค์ประธานของปราสาทสระกำแพงใหญ่แน่นอน เพราะว่าในจารึกปราสาทเขาพระวิหาร พระกมรเตงอัญมศรีราชวรมันได้ทูลพระสุริยวรมันที่หนึ่งเรื่องศรีกันมา ซึ่งวริทเรศวรในที่นี้ก็คือปราสาทสระกำแพงใหญ่ คืออ้างถึงความเชื่อมโยงในเชิงบันทึกประวัติศาสตร์ที่เป็นการสลัก หินนะคะศิลาจารึกที่อยู่ภายในปราสาทสระกำแพงใหญ่แล้วก็ภายในปราสาท เขาพระวิหารอ้างถึงมีการกล่าวถึงปราสาทสระกำแพงใหญ่ด้วย เพราะว่ามีการพูดถึงวริทเรศวร วริทเรศวรซึ่งแปลว่าพระศิวะผู้เฒ่านะพระอิศวรผู้เฒ่านะคะ ก็ มีการกล่าวอ้างถึงแสดงว่าพูดถึงและมีความเชื่อมโยงกัน อีกทั้งในจารึกที่โคปุระด้านทิศตะวันออกของปราสาทสระกำแพงใหญ่ก็มีการจารึกสลักกล่าวถึง การกัลปนาโดยกลุ่มเหล่าขุนนางเมื่อ วันขึ้น2ค่ำเดือน5นะคะ ก็ ดังนั้นเนี่ย ทำให้สันนิษฐานได้ว่าโครงสร้างและการประดับ ปราสาทสระกำแพงใหญ่อย่างน้อย จะเกือบแล้วเสร็จ ถึงได้มีการ กัลปนาหรือการ อะไรก็อะไรบวงสรวงนะสถาปนาขึ้นมาซึ่งเป็นช่วง ระยะของ รัชกาลของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ก่อนหล่อประติมากรรมสำริดนี้ ซึ่งมีอายุในรัชกาลของพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สอง ซึ่งมีอายุห่างกันราวๆ20 ปีเลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ย ความเชื่อเหล่านี้นะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ย สิ่งที่ผู้จัดเล่าให้ทุกท่านฟังเนี่ยหลักฐานในเชิงประวัติศาสตร์เนี่ยทำให้การเป็นการเทียบเคียงระหว่างรูปสำริดประติมากรรมสำริดโกลเด้นบอยกับ รูปประติมากรรมที่พบที่ปราสาทสระกำแพงใหญ่ เอามาเทียบเคียงอายุ แล้วก็จะได้ทราบที่มาที่ไป แต่เรื่องราวของ Golden Boy ยังไม่จบนะคะ เพิ่งจะพูดถึงการเทียบเคียงยุคสมัยเท่านั้นเอง แต่เวลาของรายการเลียบพระนครจบลงแล้ว ติดตามเรื่องราวของ Golden Boy ได้ใหม่นะคะ ในคราวต่อไปวันนี้ดิฉันธนพันธ์บุญรัตน์เกรนต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ